สวัสดีครับผู้ชมครับและช่วงนี้ครับกับ Artist of the Week วันนี้ครับผมเป็นตัวแทนครับมาสัมภาษณ์ครับคนที่เจริญจรัสครับเป็นดาวดวงใหม่ของวงการบันเทิงไทยนั่นคือ The Star สิบ นั่นเองแหมวันนี้ฮะจะมาทำความรู้จักกับพวกเขานะครับแต่ว่าไม่ได้มาแค่คนสองคนนะครับวันนี้มาครบเลยครับตามเจมาครับกับ Artist of the Week ครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
ผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะพร้อมกันแล้วครับทำความรู้จักกับพวกเขาดีกว่านะสวัสดีครับน้องๆ The Star สิบ วันนี้นะฮะอยากให้ทุกคนครับลุมไปที่สามสาวของ The Star ก่อนได้ข่าวว่าสามสาวนะครับแต่ละคนนี้ก็จะมีเรื่องที่แบบแตกต่างกันเอาเป็นว่าเริ่มจากน้องมุกใกล้ๆพี่ก่อนถามทุกคนก่อนครับ
ครับ
มุกเป็นคนยังไงครับ
จริงมุกเขาจะมีสองบุคลิกภาพจะมี แบบว่า happy มากกับว่าเศร้ามากเดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูอ่ะ happy มากๆ
happy มากๆเป็นไง
เศร้ามาก ใช่
เขาจะเปลี่ยนเร็วมาก
อ๋อเป็นคนที่แบบขึ้นสุดลงสุดเวลาดีใจก็ดีใจสุด
คือหนูไม่เชิงดีใจแต่คือแบบเหมือนแบบ alert อะค่ะก็แบบจะแบบ ดุกดิกดุกดิกตลอดเวลา
ๆครับผมเป็นคนไม่อยู่กับที่อยู่แล้วแล้วเป็นเวลาเศร้าเราก็ลงลงต่ำดาวขนาดนั้นนะฮะ
จริงๆหนูว่าหนูก็ไม่ได้ down ขนาดนั้นนะคะ
หรอหรอหรอแสดงว่าเป็นน้องน้อยที่ทุกคนรักมากทุกคนก็เลยรุมกันที่เราเน่ถัดไปครับอีกหนึ่งสาวครับเน่อยากให้ทุกคนครับเมาส์ถึงคนนี้หน่อยว่าเขาเป็นคนยังไงครับ
โกเอ๋อรั่วค่ะ
ที่นิยามของคำว่าโกะเอ๋อรั่วเนี่ยเราลองให้พวกเราได้อธิบายครับว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับ
ผมผมพี่ผมมีอันหนึ่ง
อ่ะ
อันนี้ผมเพิ่งรู้มา
อ่ะ
รู้มาจากปากเขาเอง
เขาสารภาพเองนะ
เขาบอกเขามีอยู่วันหนึ่งเขาพาแม่ไปโรงพยาบาลเสร็จเขาก็เดินมาเห็นดอกมะลิตุมๆเขาก็เลยเด็ดเด็ดดอกมะลิแล้วเขาก็มาดม
ครับ
ดอกมะลิมันหักไอ้ตุมๆเขาไม่ใช่ หายใจไม่ออก เข้าโรงพยาบาล
ตอนนั้นหนูอยู่บ้านเลยแล้วแม่แบบไม่สบายก็ไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะหนูก็แบบเออระหว่างนั้นก็ออกไปเดินเล่นข้างนอกแล้วเสร็จแล้วหนูก็เห็นเออดอกมะลิหนูก็ชอบดอกมะลิไงหนูก็มาดมดม ก็ไปในจมูกหนูก็หายใจไม่ออกหนูก็แบบจะตายแล้วรีบวิ่งไปหาพ่อปุ๊บพ่อพ่อช่วยหนูด้วย หนูแบบ
ดอกมะลิติดจมูก
เออเออดอกมะลิติดจมูก
แล้วคุณพ่อว่ายังไงคุณพ่อว่ายังไง
ไปโรงพยาบาลตามแม่เลย
เพื่อดาวดวงนั้นและฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้
ถัดมาครับสาวน้อยคนสุดท้ายครับ
ก็คือพี่นัทนะคะเขาจะเหมือนแบบประมาณว่าเขาจะบอกว่าเขารู้สึกเหมือนแบบสัมผัสได้แล้วนั่งสมาธิแล้วเหมือน
ฮะ นัดสัมผัสได้เหรอ
อันนี้ผม confirm ได้ครับ
อ๋อเหรอ
เพราะแบบตอนผมยืนอยู่กับเขาแบบผมจะชอบรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างสักพักหนึ่ง ใครตายวะกลิ่นเริ่มมาใครตายวะ ไม่ใช่แล้ว
เป็นไร
นัทตด
วันนั้นเลยครับเอ่อเป็นช่วงที่เราเข้าบ้านแรกๆครับทุกคนตื่นจากรถตู้ไหมครับลงรถมางวงเงียงวงเงีย
กำมือเลยอ่ะ
กำมือแบบ ปูด
แล้วทุกคนก็หันไปมอง
เฮ้ยเฮ้ยน่าทำไมทำแบบนี้
เออทุเรศอ่ะ
พอเขาตดแล้วเขาตดเลยบอกเฮ้ยหนูไม่ได้เบ่ง
หนูไม่ได้เบ่ง
มันออกมาเองมันออกมาเอง
เออก็น่ารักน่ารักดีในสไตล์สาวก็คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้มีคำว่าข้างหน้าและข้างหลังนะฮะเป็นคนที่แบบว่าจริงใจอ่ะจริงใจเป็นคนที่จริงใจและน่ารักมากนะครับเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับได้มาทำความรู้จักนะฮะกับเหล่าบรรดาสาวๆของเดอะสตาร์สิบครับแต่ว่าวันนี้ครับเราพอแค่นี้ก่อนครับพรุ่งนี้นะฮะให้น้องครับเตรียมตัวไว้นะครับใครโดนเผาเรื่องอะไรนะฮะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นวันของเหล่าเดอะสตาร์ฝั่งผู้ชายกันบ้างกลับมาพบกันใหม่ฮะกับ Artist of the Week กับพวกเขา เดอะสตาร์ สิบ